ถ้าปีใหม่นี้โปรแกรมน่าจะยาวเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้นะครับ คุณครูนนท์ก็กำลังรอนะครับ รออะไรเหรอครับ คุณนนท์ครับฮัลโหล
คุณนนท์คุณนนท์อยู่ในมิติอยู่
คุณนนท์ครับ
ได้ยินไหมล่ะใส่หูฟังหรือเปล่า
ฮัลโหล ใส่หูฟัง <laughs> ยังว่าซีรีส์อยู่
นอน
อันนี้
พี่กีถามเอาหูฟังออกสิ
<laughs> จะไปไหนเหรอครับ
เดี๋ยวกำลังจะกลับกทมครับผม
โอ
ใช้่
จะมาอีกวันไหนเหรอครับ
ก็ทำธุระเสร็จอะไรเงี้ยครับถึงจะได้มาครับผมหรือว่าคิดถึงคิดถึงพี่พิกีแล้วก็พี่อ่าพี่นิวนะครับผมก็จะมา
อ๋อ ถ้างั้นก็ขอให้คิดถึงตลอดเวลานะครับ
นี่
คิดถึงตลอดเวลา
จะได้มาตลอดเวลาค่ะ
<laughs> เมื่อสักครู่นี้เอาหูฟังฟังไม่ได้ยิน
<laughs> สมพอคือมิดอิมซิมอยู่นะครับ
อยู่ในมิตินะคะคุณนนท์อยู่ในมิติ
นะครับคุณนนท์
อยู่ใน
นะครับ
นะคะ
มิติอยู่ครับผมกำลังเบลอร์เมื่อคืนหนักไปหน่อย
<laughs> ร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะครับ และท่าเต้นนี่ก็สุดยอดมากเลยนะครับ
นะคะนะ
คุณนนท์ของเราก็มีมีช่องไหมครับ
<laughs> อ่าฝากช่องด้วยครับผมคุณนนท์ Channel ครับผม
ครับครูนนท์ Channel นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มอัพอ่าวิดีโอเริ่มอัพโหลดอ่าอ่าหลายๆหลายๆวิดีโอนะครับผมเองก็เข้าไปติดตามได้นะครับผม
ครับนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่คุณนนท์กับบัดดี้กำลังจะกลับนะครับ ก็น้องนิวก็ทำอะไรเอ่ย
เพิ่งเอ่ออะไรนะเตรียมฟักทองเตรียมฟักทอง
อ๋อทำฟักทองเหรอครับ
ฟักทองไว้เพิ่งทำกับครู
ครับผม
ครูอะไรนะคะครู
กูมิ้นครับผม
ครูมิ้น
ครูมิ้
เพิ่งเตรียม
ครับ
นโอ้นี่ไงครูมิ้น
ฟักทองให้ครูมิ้นเมื่อกี้นี้
ครูมิ้นเหรอทำอะไรครับครูมิ้น
ครับผมพอดีว่ากำลังเตรียมตัวจะกลับกทมครับผมไปงาน
ครับผม อ๋อเตรียมตัวจะกลับงานนะครับ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากโฮมสเตย์กาแฟกกอกด้วยนะครับเป็นที่ที่อบอุ่นที่สุดมากเลยครับแห่งหนึ่งที่บ้านกกอกนะครับผมมาแล้วประทับใจมากครับมีโอกาสจะมาเรื่อยๆครับผมใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับ
ก็ ครับผม ครับผม ครูครู ครูคุณนนท์เอ้ยครูอะไรนะ
คุณมิ้นครับ
ครูมิ้นมีช่องไหมครับ
ยังไม่มีครับผม
เดี๋ยวตั้งชื่อให้เลยได้ไหมครับครูมิ้น
<laughs>
Channel เนาะ <laughs> นะครับนี่ครูมิ้นก็น่ารักมากเลยนะครับช่วยปอกมะละกอนะครับน้องนิวก็
ครับผม ครับผม
ฟักทอง
ไอ้ยกอกฟักทองพูดผิดอีกแล้วนะครับกอกฟักทองทำอะไร
วันนี้เราจะมีเมนูของหวานนะคะแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ
อ๋อ ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับนี่มีข้าวเกรียบปากหม้ออันนี้อันนี้มีบอกสูตรได้ไหมครับ
วันนี้เราจะมีปากหม้อนะคะโอ้ย ยังนะคะเราจะอุบสูตรไว้ก่อนนะคะใครอยากได้สูตรก็
อุ๊บไว้ก่อนเนาะ
inbox กันเข้ามานะ
inbox มาได้ทางช่อง
กาแฟกกอกนะคะ
กาแฟกกอกหรือเพจเกตเพจกาแฟกกอกเนาะ
เพชร ใช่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 
เพจกาแฟกกอกหรือเพจหมูยอน้องนิวได้นะครับผม
ใช่ใช่นะคะ
นี่ก็เราก็มีสูตรการทำอาหารเยอะแยะมากมายนะครับพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
จักแซ่บจักบ่แซ่บนะคะแต่เดี๋ยวเรามาชมกันตอนเย็นเราต้องมาดูกันตอนเย็นนะคะว่าหน้าตาข้าวเกรียบปากหม้อจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับผมเนาะมีตอนเย็น ครับผมอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดทางช่อง
พลาดนะคะ
ทางช่อง
กาแฟกกอกนะคะช่องกาแฟกกอกค่ะ
ครับผม มีช่องอะไรอีกครับตอนนี้
คุณกี่กาแฟกกอกนะคะโอ้ยช่องช่องคุณกี่นี่คนไม่มีนะคะ
โอ้โหลืมช่องผมเลยนะครับ ฝาก
คนไม่มี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ได้นะคะ สวัสดีค่ะ